สามลูกให้มันคนละสาม
ตอนนี้เดือดแล้วนะครับ เดือดแล้วนะฮะเรามาดูด้วยกันนะครับ นี่ ก็ใช้เวลาก็ประมาณสัก เต็มที่ก็2 นาที3 นาที เรามาดูด้วยกันนะครับ เดือดละเดือดละ ญาตนิดนึง เห็นไหมฮะเดือดละ
ไป
เดือดแล้วนะครับเห็นไหม
ให้มันคนละสามลูก
เริ่มสุกละ นะครับ ไข่น้ำ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติด้วยกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูเส้นก่อน นะ
ไอ้ที่เขาเคยกินแล้วแหละ
เห็นไหมครับ
กูเคยกินแล้ว
ก็คือไม่ต้องพึ่งพาน้ำร้อนใช้น้ำเย็น เข้าป่าเข้าเขา
โอ้ยรำคาญเสียงอะไป
เข้าแคมป์ ก็จะเป็นลักษณะเนี้ย ที่สุกละ เส้นที่ลวกแล้วก็เป็นประมาณ นะครับ น่าทานไหมฮะ